สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ผมก็มีรถเปิดตัวใหม่ล่าสุดมานำเสนอเปรียบเทียบให้ชมกันนะครับ นั่นก็คือ All New Honda Civic 2021 นั่นเองครับ และเพื่อให้ได้อรรถรสในการรับชมมากยิ่งขึ้น ครั้งนี้ผมจึงอยากจะขอนำ Mazda 3 ที่กำลังทำตลาดอยู่ในปัจจุบันมาสักพักใหญ่ๆ มานำเสนอเปรียบเทียบกับ Honda Civic คันใหม่คันนี้กันสักเล็กน้อย เผื่อท่านผู้ชมท่านใดกำลังตัดสินใจที่จะซื้อรถ 2 คันนี้อยู่ครับ ก็เพิ่งเปิดตัวกันไปอย่างสดๆร้อนๆเลยนะครับสำหรับ Honda Civic 2021 ซึ่งครั้งนี้ได้ถูกออกแบบที่ดูแตกต่างไปจากรุ่นก่อนค่อนข้างมาก โดยที่จะมีลักษณะดีไซน์ที่ดูภูมิฐานมากยิ่งขึ้น แต่ก็ยังไม่ทิ้งความเป็นสปอร์ตเหมือนรุ่นก่อนๆ จึงทำให้ Honda Civic คันนี้เป็นรถที่อยู่ใน C segment ที่น่าจับตามองมากๆอีกคันหนึ่ง และต้องมาดูกันว่า Honda Civic Generation นี้จะสามารถรักษาตำแหน่งยอดขายอันดับหนึ่งของรถในกลุ่มนี้ได้เหมือนรุ่นก่อนหรือไม่ครับ ส่วน Mazda 3 นั้น ถึงแม้ว่าจะทำการตลาดมาสักพักใหญ่ๆแล้ว และน่าจะมีการปรับโฉมอีกไม่นาน แต่ด้วยชื่อเสียงของการออกแบบที่ดูเรียบหรูและดูเรียบง่ายนั้น ก็ยังคงสะท้อนเอกลักษณ์ออกมาได้อย่างชัดเจน อีกทั้งยังมีออปชันให้ผู้บริโภคได้เลือกทั้ง 4 ประตูและ 5 ประตู เพื่อตอบโจทย์และเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของผู้บริโภคที่ต้องการใช้รถในชีวิตประจำวัน ซึ่งคลิปนี้จะเน้นไปที่ซีดาน 4 ประตูครับ เอาละครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดกันเลยดีกว่านะครับว่า ระหว่าง Honda Civic คันใหม่คันนี้กับ Mazda 3 นั้น จะมีความน่าใช้งานและรายละเอียดต่างๆ สูสีกันขนาดไหน และท่านผู้ชมคิดว่าคันไหนกัน ที่ท่านผู้ชมอยากจะถอยออกมาใช้งานมากกว่ากันครับ เริ่มต้นที่ลักษณะเด่นๆภายนอกของ Honda Civic นะครับ ไฟหน้าจะเป็นแบบ LED พร้อมไฟส่องสว่างเวลากลางวัน Daytime Running Light มีระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ และมีระบบปิดไฟหน้าอัตโนมัติเมื่อดับเครื่องยนต์ ไฟตัดหมอกคู่หน้าจะเป็นแบบ LED กระจกมองข้างจะปรับและพับไฟฟ้า และพับเก็บอัตโนมัติ พร้อมไฟเลี้ยวในตัว ไฟท้ายจะเป็นแบบ LED สปอยเลอร์หลังจะเป็นแบบวิง เสาอากาศจะเป็นแบบครีบฉลาม และท่อไอเสียจะเป็นแบบคู่ พร้อมปลอกท่อไอเสียครับ ส่วนลักษณะเด่นๆภายนอกของ Mazda 3 ก็จะมีดังนี้นะครับ ไฟด้านหน้าจะเป็นแบบโปรเจคเตอร์แบบ LED พร้อมไฟส่องสว่างเวลากลางวัน Daytime Running Light และมีระบบไฟหน้าปรับสูงต่ำอัตโนมัติ พร้อมระบบเปิดปิดอัตโนมัติ กระจกมองข้างจะปรับไฟฟ้า พับเก็บอัตโนมัติ พร้อมไฟเลี้ยว และสามารถปรับมุมต่ำอัตโนมัติเมื่อเข้าเกียร์ถอยหลัง ไฟท้ายจะเป็นแบบ LED และท่อไอเสียคู่จะเป็นแบบสปอร์ต พร้อมปลายท่อโครเมียมครับ มาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันบ้างนะครับ เริ่มต้นที่ Honda Civic จะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตร 4 สูบ 16 วาล์ว VTEC Turbo ให้พละกำลังแรงม้าสูงสุดที่ 178 แรงม้า ที่ 6,000 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดจะอยู่ที่ 240 นิวตันเมตร ที่ 1,700 ถึง 4,500 รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ CVT และรองรับน้ำมันสูงสุด E85 ครับ ส่วน Mazda 3 นั้นจะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน Skyactiv G ขนาด 2.0 ลิตร แถวเรียง 4 สูบ 16 วาล์ว พร้อมระบบแปรผันคู่อัจฉริยะ Dual SVT และระบบช่วยประหยัดน้ำมัน iStop ให้พละกำลังแรงม้าสูงสุดที่ 165 แรงม้าที่ 6,000 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดจะอยู่ที่ 213 นิวตันเมตร ที่ 4,000 รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์ Skyactiv Drive อัตโนมัติ 6 จังหวะ และรองรับน้ำมันสูงสุด E85 ครับ มาดูที่มิติตัวรถกันบ้างนะครับ เริ่มต้นที่ Honda Civic ความยาวความกว้างความสูงจะอยู่ที่ 4,678 มิลลิเมตร 1,802 มิลลิเมตร 1,415 มิลลิเมตร และมีระยะต่ำสุดจากพื้นอยู่ที่ 126 มิลลิเมตร ในขณะที่ Mazda 3 นั้น ความยาวความกว้างความสูงจะอยู่ที่ 4,660 มิลลิเมตร 1,795 มิลลิเมตร และ 1,440 มิลลิเมตร และมีระยะต่ำสุดจากพื้นอยู่ที่ 135 มิลลิเมตร ส่วนขนาดล้ออลลอยของ Honda Civic นั้นจะอยู่ที่ 16 นิ้วในรุ่น EL และรุ่น EL Plus และ 17 นิ้วในรุ่น RS ในขณะที่ขนาดล้ออลลอยของ Mazda 3 นั้นจะอยู่ที่ 16 นิ้วในรุ่น C และ 18 นิ้วในรุ่น S และรุ่น SP และทั้งสองคันนี้จะเป็นดิสเบรก 4 ล้อ โดย 2 ล้อหน้าจะมีช่องระบายความร้อนครับ มาดูที่อุปกรณ์เด่นๆภายในของ Honda Civic กันบ้างนะครับ ว่าจะให้อะไรมาบ้าง ได้แก่ ระบบสตาร์ทเครื่องยนต์อัจฉริยะ One Push Ignition System พร้อมระบบสตาร์ทเครื่องปรับอากาศด้วยกุญแจรีโมท มาตรวัดพร้อมหน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่ขนาด 7 นิ้ว ระบบปรับอากาศแยกอิสระซ้ายขวา Dual Zone กระจกมองหลังปรับลดแสงอัตโนมัติ อุปกรณ์ชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สาย Wireless Charger สวิตช์เปลี่ยนโหมดการขับขี่แบบสปอร์ต แบบปกติ และแบบประหยัด Econ ระบบควบคุมการเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัย Paddle Shift และระบบเบรกมือไฟฟ้าและ Auto Brake Hold ครับ ส่วนอุปกรณ์เด่นๆภายในของ Mazda 3 ก็จะมีดังนี้นะครับ ระบบสตาร์ทเครื่องยนต์อัจฉริยะ Push Start Button มาตรวัดดิจิตอลแบบ TFT LCD ขนาด 10.2 นิ้ว หน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่แบบสีบนกระจกหน้า ระบบปรับอากาศอัตโนมัติ Dual Zone พร้อมแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง ระบบเบรกมือไฟฟ้า และ Auto Brake Hold สวิตช์โหมดการขับขี่ Drive Selection ระบบควบคุมการเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัย Sport Paddle Shift กระจกมองหลังแบบตัดแสงอัตโนมัติ และมีช่องเก็บแว่นตาเหนือศีรษะ และเบาะนั่งด้านหลังสามารถปรับพับแยกได้ 60-40 ครับ มาดูที่ระบบเครื่องเสียงของ Honda Civic กันบ้างนะครับ ว่าจะให้อะไรมาบ้าง ได้แก่ หน้าจอสัมผัสแบบ Advanced Touch ขนาด 9 นิ้ว รองรับระบบ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบนำทาง Navigation System พวงมาลัยแบบ Multifunction พร้อมปุ่มควบคุมเครื่องเสียง วางและรับสายโทรศัพท์ และรองรับการสั่งงานด้วยเสียง ช่องเชื่อมต่อ USB ทั้งหมด 4 ช่อง และมีลำโพงทั้งหมด 8 ตำแหน่งครับ ส่วนระบบเครื่องเสียงของ Mazda 3 ก็จะมีดังนี้นะครับ ได้แก่ หน้าจอสี Center Display แบบ Widescreen ขนาด 8.8 นิ้ว รองรับระบบ Apple CarPlay และ Android Auto ปุ่มควบคุมอัจฉริยะ Center Commander สวิตช์ควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัย ได้รองรับการเชื่อมต่อโทรศัพท์ผ่านระบบบลูทูธ ช่องเชื่อมต่อ USB รองรับ MP3 และ Video Playback และลำโพงเสียงจาก Bose รอบทิศทางทั้งหมด 12 ตำแหน่งครับ มาดูในส่วนของระบบความปลอดภัยของ Honda Civic กันบ้างนะครับ ว่าจะให้อะไรมาบ้าง ได้แก่ ถุงลมนิรภัย 6 ตำแหน่ง คู่หน้า ด้านข้าง และม่านถุงลมนิรภัย เข็มขัดนิรภัยแบบ 3 จุดทุกตำแหน่ง และมีจุดยึดเบาะนั่งสำหรับเด็ก ระบบแสดงมุมอับสายตาขณะเปลี่ยนเลน Honda Lane Watch ระบบช่วยเตือนความเหนื่อยล้าขณะขับขี่ สัญญาณไฟฉุกเฉินอัตโนมัติขณะเบรกกระทันหัน ระบบกระจายแรงเบรก ระบบช่วยควบคุมการทรงตัวขณะเข้าโค้ง ระบบล็อกประตูอัตโนมัติเมื่อกุญแจอยู่ห่างจากตัวรถ ระบบช่วยออกตัวขณะอยู่บนทางลาดชัน กล้องมองหลังปรับมุมมองได้ 3 ระดับ อีกทั้งยังมีระบบ Honda Sensing ซึ่งจะประกอบด้วย ระบบเตือนการชนพร้อมระบบช่วยเบรก ระบบช่วยควบคุมให้รถอยู่ในเลน ระบบช่วยเตือนและควบคุมเมื่อรถออกนอกเลน ระบบปรับไฟสูงอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันตามรถคันด้านหน้า Adaptive Cruise Control และระบบเตือนเมื่อรถคันด้านหน้าเคลื่อนที่ครับ ส่วนระบบความปลอดภัยเด่นๆของ Mazda 3 ก็จะมีดังนี้นะครับ ถุงลมนิรภัย 7 ตำแหน่ง คู่หน้า ด้านข้าง ม่านถุงลมนิรภัย และหัวเข่าฝั่งคนขับ เข็มขัดนิรภัยแบบดึงรั้งกลับ และผ่อนแรงอัตโนมัติ รวมถึงมีจุดยึดเบาะนั่งสำหรับเด็ก ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Mazda Radar Cruise Control ระบบช่วยเตือนเมื่อรถอยู่ในจุดอับสายตาขณะเปลี่ยนเลน ระบบช่วยเตือนเมื่อรถอยู่ในจุดอับสายตาขณะถอยหลัง ระบบช่วยเตือนการชนด้านหน้า และช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบช่วยหยุดรถเมื่อมีรถอยู่ในจุดอับสายตาขณะถอยหลัง ระบบช่วยเบรกและหยุดรถอัตโนมัติขณะถอยหลัง ระบบช่วยควบคุมให้รถอยู่ในเลน ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน ระบบช่วยเตือนเมื่อเหนื่อยล้าขณะขับขี่ ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว ระบบป้องกันล้อหมุนฟรีและควบคุมการลื่นไถล สัญญาณไฟฉุกเฉินเมื่อเบรกกระทันหัน ระบบช่วยออกตัวขณะอยู่บนทางลาดชัน และกล้องมองหลังพร้อมระบบภาพรอบทิศทาง 360 องศาครับ มาดูในส่วนสีของตัวถังกันบ้างนะครับ เริ่มต้นที่ Honda Civic จะมีอยู่ทั้งหมด 6 สีครับ ได้แก่ สีแดง Ignite Red Metallic สีฟ้า Morning Mist Metallic สีขาวมุก Platinum White Pearl สีเทา Meteoroid Grey Metallic สีดำ Crystal Black Pearl สีเงิน Lunar Silver Metallic ส่วนสีตัวถังของ Mazda 3 ก็จะมีอยู่ทั้งหมด 7 สีนะครับ ได้แก่ สีแดง Soul Red Crystal สีเทา Machine Grey สีเทา Polymetal Grey สีขาวมุก Snowflake White Pearl สีเงิน Sonic Silver สีน้ำตาล Titanium Flash และสีดำ Jet Black ครับ มาดูในส่วนของราคากันบ้างนะครับ เริ่มต้นที่ Honda Civic จะมีอยู่ทั้งหมด 3 รุ่นย่อยนะครับ ได้แก่ รุ่น EL 964,900 บาท รุ่น EL Plus 109,900 บาท และรุ่น RS ซึ่งเป็นรุ่นท็อป 1,199,900 บาทครับ ในขณะที่ Mazda 3 ก็จะมีราคาอยู่ 3 รุ่นย่อยเช่นกันนะครับ ได้แก่ รุ่น C 969,000 บาท รุ่น S 169,000 บาท และรุ่น SP ซึ่งเป็นรุ่นท็อป 1,198,000 บาทครับ มาดูข้อสรุปกันบ้างนะครับ จากข้อมูลข้างต้นทางด้านเครื่องยนต์จะเห็นได้ว่า ถึงแม้ว่า Honda Civic นั้นจะมีเครื่องยนต์ขนาดที่เล็กกว่า Mazda 3 แต่ด้วยเครื่องยนต์ที่มีกำลังเทอร์โบเข้ามาช่วย จึงทำให้ได้พละกำลังแรงม้าที่สูงกว่า Mazda 3 อยู่ถึง 13 แรงม้า จึงคาดว่าสมรรถนะการขับขี่โดยรวม รวมถึงการเร่งแซงต่างๆของ Honda Civic นั้น ก็น่าจะทำได้ดีกว่า Mazda 3 ครับ เมื่อมาดูที่มิติตัวรถนั้นจะเห็นได้ว่า Honda Civic นั้นจะมีขนาดตัวรถที่ยาวกว่า Mazda 3 อยู่ 18 มิลลิเมตร กว้างกว่า 7 มิลลิเมตร เตี้ยกว่า 25 มิลลิเมตร แต่เนื่องจากค่าสัดส่วนที่ได้นั้นยังไม่ได้ถึงขนาดแตกต่างกันมาก จึงคาดว่าก็น่าจะสร้างความสะดวกสบายในการนั่งโดยสารที่ไม่เหลื่อมล้ำกันมากครับ อย่างไรก็ตาม ความสูงจากพื้นของ Mazda 3 นั้นจะมากกว่า Honda Civic อยู่ประมาณเซนหนึ่ง จึงน่าจะมีความปลอดภัยในการที่จะเกิดอุบัติเหตุใต้ท้องรถจากการวิ่งในเส้นทางออฟโรดได้ดีกว่าเล็กน้อยครับ เมื่อมาดูที่อุปกรณ์ภายในรถนั้นจะเห็นได้ว่าทั้ง Honda Civic และ Mazda 3 นั้นจะมีออปชันที่ให้มาคล้ายกันหลายอย่างครับ เช่น ระบบเบรกมือไฟฟ้า และระบบ Auto Brake Hold อุณหภูมิสามารถปรับแยกซ้ายขวา Dual Zone หรือกระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติ หรือแม้แต่มีระบบควบคุมการเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยที่เหมือนกัน แต่ Honda Civic นั้นจะมีออปชันเด่นๆที่แตกต่าง เช่น มีอุปกรณ์ชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สายติดตั้งมาให้ เพื่อช่วยให้ผู้ใช้รถนั้นได้สามารถชาร์จโทรศัพท์ได้ง่ายขึ้น หรือแม้แต่ตัวกุญแจรีโมทนั้น ก็ยังสามารถที่จะสตาร์ทเครื่องปรับอากาศได้ก่อนเข้ารถ ซึ่งตรงจุดนี้ถือว่าสร้างความสะดวกสบายได้เป็นอย่างมากให้กับผู้โดยสารก่อนเข้ารถครับ ในขณะที่ Mazda 3 นั้นจะมีออปชันเด่นๆ ก็คือ จะมีแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลังติดตั้งมาให้ หรือแม้แต่เบาะนั่งด้านหลังยังสามารถปรับพับเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บของภายในห้องโดยสาร ซึ่งออปชันเหล่านี้นั้นถือว่าช่วยอำนวยความสะดวกเป็นอย่างมากให้กับผู้นั่งโดยสาร หรือต้องการเพิ่มพื้นที่ใช้สอยภายในห้องโดยสารครับ เมื่อมาดูที่ระบบเครื่องเสียงภายในรถนั้น ถึงแม้ว่าหน้าจอแสดงผลทั้งสองคันนี้ จะรองรับระบบ Apple CarPlay และ Android Auto ที่เหมือนกัน หรือพวงมาลัยสามารถที่จะควบคุมเครื่องเสียง และรองรับการเชื่อมต่อโทรศัพท์ผ่านระบบบลูทูธที่ไม่แตกต่างกัน แต่ Honda Civic นั้นจะยังมีระบบนำทางติดตั้งมาให้ เพื่อเพิ่มความสะดวกในเวลาใช้แผนที่ที่ไม่ได้เชื่อมต่อโทรศัพท์ ในขณะที่ Mazda 3 นั้นจะมีจุดเด่นๆตรงที่มีลำโพงจาก Bose ที่มีมาให้มากถึง 12 ตำแหน่ง ด้วยคุณภาพเสียงและความดังของลำโพงที่ติดตั้งมาให้นั้น จะสามารถสร้างความบันเทิงให้กับผู้โดยสารได้เป็นอย่างมากครับ เมื่อมาดูที่ระบบความปลอดภัยนั้นจะสังเกตเห็นได้ว่าทั้ง Honda Civic และ Mazda 3 นั้นจะมีออปชันที่ใส่ให้มาสูสีกันครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยเตือนต่างๆ ในขณะขับขี่ หรือระบบช่วยเบรกต่างๆ เพื่อช่วยเสริมให้ผู้ขับขี่ลดการเกิดอุบัติเหตุ หรือระบบ support ในการขับขี่เช่น Adaptive Cruise Control แต่ Honda Civic นั้นจะมี Honda Lane Watch ติดตั้งมาให้ เพื่ออำนวยความสะดวก และเพิ่มความปลอดภัยและทัศนวิสัยในการเปลี่ยนเลน หรือแม้แต่ประตูรถจะล็อกประตูอัตโนมัติ เมื่อกุญแจอยู่ห่างจากตัวรถ ซึ่งจะช่วยขจัดปัญหาในการลืมล็อกรถได้อีกทางครับ ในขณะที่ Mazda 3 นั้นจะมีจุดเด่นๆตรงที่ มีถุงลมนิรภัยตรงหัวเข่าฝั่งคนขับเพิ่มขึ้นมาให้ ซึ่งจะเสริมเรื่องความปลอดภัยเป็นอย่างมากให้กับผู้ขับขี่ในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุ อีกทั้งยังมีระบบเตือนในขณะถอยหลังต่างๆ รวมถึงระบบช่วยเบรกและหยุดรถให้อัตโนมัติ และยังมีระบบแสดงภาพ 360 องศาติดตั้งมาให้ ซึ่งระบบเหล่านี้นั้นถือว่าสร้างความปลอดภัย และขจัดปัญหามุมมองต่างๆ ในขณะถอยรถได้เป็นอย่างดีทีเดียวครับ สุดท้าย เมื่อมาพิจารณาทางด้านราคาจะเห็นได้ว่า ราคาของ Honda Civic และ Mazda 3 นั้น จะมีราคาที่สูสีกันมากครับ โดยที่ตัวเริ่มต้นและตัวท็อปราคาจะต่างกันประมาณหลักพันเท่านั้น แต่เมื่อมาพิจารณาราคาที่ตัวรองท็อปของทั้งสองคันนี้จะเห็นได้ว่า ราคาจะแตกต่างกันหลายหมื่นเลยทีเดียว ผู้บริโภคจึงสามารถเข้าถึง Honda Civic ได้ง่ายกว่า Mazda 3 อีกทั้งด้วยระบบ Honda Sensing ที่ใส่มาให้ครบทุกรุ่นของ Honda Civic นั้น จึงทำให้เกิดความคุ้มค่าในเรื่องความปลอดภัยในการขับขี่บนท้องถนนที่มากกว่า หากพิจารณาที่จะเลือกซื้อตัวรองท็อประหว่าง 2 คันนี้ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับภาพรวมของรถทั้ง 2 คันนี้ หากท่านผู้ชมท่านใดสนใจรถที่มีความสดใหม่ ดีไซน์ที่ดูภูมิฐาน แต่ยังคงมีความเป็นสปอร์ต ระบบความปลอดภัยที่ล้ำสมัย Honda Civic คันใหม่นี้ ก็ต้องเป็นตัวเลือกที่ควรพิจารณาอันดับต้นๆสำหรับท่านครับ แต่ถ้าหากท่านผู้ชมท่านใดสนใจรถที่มีดีไซน์สปอร์ต เรียบหรู มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว วัสดุภายในที่ดูพรีเมียม และระบบความปลอดภัยที่เกินคุ้ม Mazda 3 คันนี้ก็ต้องเป็นตัวเลือกที่ท่านไม่ควรจะมองข้ามครับ สุดท้ายนี้ไม่ว่าท่านผู้ชมจะเลือกซื้อ All New Honda Civic หรือ All New Mazda 3 นั้น ก็ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุข และสนุกกับการขับขี่รถ 2 คันนี้ในทุกสถานที่เป็นนานๆเลยนะครับ ยังไงขอบคุณท่านผู้ชมมากๆเลยนะครับ ที่เสียสละเวลาเข้ามารับชม และช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรง ห่างไกล และปลอดภัยจากไวรัสโควิด -19 กันทุกคนเลยนะครับ และพบกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ